ป่าช้าคะนอง งานฉลองกำนัน เมื่อยังติดยศถาบรรดาศักดิ์ ใจยังปักลุ่มหลงพะวงหา ทำให้จิตของตนจนปัญญา จะไปหาทางสว่างกระจ่างใจ เมื่อนายวิชิตเจ้าของโรงน้ำแข็งเดินไปขึ้นรถแล้วเคลื่อนออกไปจากร้าน ยังไม่ทันจะรับสายตา พันล้านบริการน้ำแข็ง ที่ตอนนี้มีเพียงนายใหญ่กับเจ้าบอยและเบิร์ตก็มีโอกาสต้อนรับลูกค้าคนหนึ่งอายุไม่ต่ำกว่า70 ปีแต่ร่างกายแข็งแรงท่าทางเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แต่งกายคล้ายผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน ทำให้ใหญ่ซึ่งยืนอยู่ต้องรีบออกไปต้อนรับด้วยท่าทางอ่อนน้อม จะสั่งน้ำแข็งเลยครับพ่อกำนัน ใหญ่เอ่ยปากถามอย่างให้เกียรติพร้อมกุลีกุจอเข้าไปต้อนรับ แต่ชายสูงวัยผู้นั้นกลับยังคงวางท่าทีนิ่งขรึม และเยือกเย็นจนผิดสังเกต ต้องการน้ำแข็งแบบไหนล่ะครับพ่อ ถูกแล้วฉันเป็นกำนันเก่า ผู้เฒ่าเอ่ยเสริม ใหญ่ยิ้มอย่างชื่นชมตัวเองที่มีแววตาที่แหลมคมพอที่จะมองคนทะลุปรุโปร่ง ไม่น่าเล่าผู้ใหญ่คนนี้ถึงวางท่าหน้าเกรงขาม งานนี้ต้องงานใหญ่ ไม่เช่นนั้นอดีตกำนันสูงวัยคงไม่ออกโรงเองหรอก เท่าแก่เสงไปไหนล่ะ อ๋อแกเสียชีวิตมา2 ปีแล้วครับ อ๋อเป็นผีสิ2 ปีแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นกันเลย เสียงแหบพร่าของผู้เฒ่าบ่นขึ้น ทำให้ใหญ่เองก็แปลกใจก็เท่าแก่ตายไปตั้ง2 ปีแล้วจะเห็นกันได้ยังไง ตอนนี้ไอ้ตีเป็นเท่าแก่ละสิ ผู้เฒ่าพูดราวกับรู้จักมักคุ้นกับครอบครัวนี้มาเนิ่นนาน ทำให้ใหญ่ชักไม่มั่นใจว่าจะเป็นลูกค้าหรือคนแก่แวะมาเยี่ยมกัน พ่อกำนันมาติดต่อซื้อน้ำแข็งใช่ไหมครับ ผู้เฒ่าหันมาทางใหญ่ช้าๆสายตาคู่นั้นยังคงเฉยเมยเหมือนไม่สนใจก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเนิบนาบน้ำเสียงของแกออกจากแปลกๆสั่นผ้าและสั่นเครืออยู่ในลำคอไม่หยอก ต้องการน้ำแข็งสัก 3-4 ถังนะ เอาถังใหญ่ขนาดไหนครับเรามีหลายขนาด มีใหญ่กลางเล็ก ใหญ่พูดพลางชี้มือไปทางถังน้ำแข็งที่มีทั้งแบบพลาสติกและแบบอลูมิเนียม เอาขนาดกลาง ผู้เฒ่าชี้มือบอกจะต่อด้วยการเอ่ยปากถามราคาแต่ก็ช้าไป เพราะใหญ่ชำนาญในเรื่องของการต้อนรับลูกค้าอยู่แล้วจึงเสนอราคา ถังละ120 บาทครับ เฮ้ยพ่อหนุ่มล้อเล่นหรือเปล่า ผู้เฒ่าที่มีท่าทีเยือกเย็นเฉยชาถึงกับออกอาการอุทาน ตอนที่ฉันมาซื้อกับไอ้เสง มันไม่ถึง20 บาทด้วยซ้ำมั้ง โอ้ยหากถังละ20-30มันเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนู่นล่ะครับพ่อกำนัน อ๋อสินะ ผู้เฒ่าเอ่ยพึมพำในลำคอเหมือนกับคนแก่ทั่วไปที่ชอบพูดว่าของทุกวันนี้มันแพงไม่เหมือนสมัยที่แกเป็นหนุ่ม ว่าแต่พ่อกำนันจะสั่งเท่าเดิมหรือเปล่าครับ ใหญ่ถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ทำให้ผู้เฒ่าตาสีน้ำข้าวขุ่นถึงกับเบิกตากว้างจนใหญ่ต้องขนลุกซู่อย่างไม่มีเหตุผล ทำไมราคาแค่นี้จะสั่งไม่ได้เอาไป5 ถัง 5 ถังเลยเหรอครับพ่อกำนัน เออไปส่งที่บ้านข้า ที่ไหนล่ะ ก่อนถึงหมู่บ้านดงนั่นแหละจะมีคนมารอ บอกเขาว่าไปบ้านกำนันเลื่อน บ้านกำนันเลื่อนเหรอ คงจะไม่ต้องอธิบายไปมากกว่านี้แล้วนะ ส่วนเงินไปรับตอนที่ไปส่งหรือจะให้มัดจำผู้เฒ่าเอามือล้วงกระเป๋าควักเงินปึกใหญ่ออกมาเหมือนจะยื่นให้ แต่ใหญ่ก็มีมารยาทพอที่จะรีบปฏิเสธ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนเราไปส่งน้ำแข็งค่อยคิดเงินกัน อาจจะบวกค่าส่งด้วยนะครับ ไปส่งตอนนี้เลยนะเพราะงานจะเริ่มในอีกไม่นานนี้ ได้เลยครับพ่อกำนันพ่อกำนันจะนั่งรถไปพร้อมกับพวกผมไหมครับ ไม่หรอกมันช้า เดี๋ยวข้าไปก่อน แล้วอย่าลืมก็แล้วกัน บอกคนแถวนั้นว่างานกำนันเลื่อนข้าจะรอที่บ้าน ว่าพางผู้เฒ่าก็เดินออกจากร้าน ใหญ่เดินตามเป็นการไปส่งทราบแต่ว่าผู้เฒ่าจะไปของแกเอง และจะถึงก่อนพวกเขา เออพี่ใหญ่เมื่อกี้พี่บ่นอะไรน่ะ เจ้าเบิร์ดถามด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆเพราะเพิ่งขนน้ำแข็งขึ้นรถ บ่นอะไร ไม่รู้สิเห็นเดินไปเดินมาพูดอยู่คนเดียวอย่างกับ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวถีบให้เลยตาถั่วเหรอ ไอ้เบิร์ดเกาหัวแกกๆแปลกใจทำหน้างงๆว่าแต่น้ำแข็งน่ะครบหรือยัง เอาไปประมาณ4 ถังนะพี่ ปัดโธ่ไอ้เบิร์ด4 ถังมันจะพออะไรเพิ่มอีก4ฮะเพิ่มอีกตั้ง4เป็น8 ถัง ไม่จริงมั้ง งานวัดบ้านดงใช้น้ำแข็งคืนเดียว8 ถังเลยเหรอ เอาไปเถอะหน้าใหญ่หันมาพูดอย่างเป็นการเป็นงาน เสร็จตามที่สั่งแล้วครับ ว่าแต่ว่าเราจะไปส่งน้ำแข็งที่ไหน ไอ้บอยถามขึ้นพร้อมกับทำคิ้วย่นเข้าหากัน ไปส่งที่วัดบ้านดงแต่ก่อนไปถึงบ้านดงน่ะ ก็ไปส่งบ้านกำนันเลื่อนก่อน บ้านกำนันเลื่อนก่อนถึงบ้านดงไอ้เบิร์ดทวนคำลูกพี่ใหญ่ของมันอย่างครุ่นคิดก่อนจะถาม นี่ถ้าหากก่อนถึงบ้านดง มันก็บ้านดอนน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าให้ไปเถอะก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านนิดเดียวก็จะมีคนมารอรับ เมื่อน้ำแข็งถูกขนขึ้นรถตามที่ลูกค้าสั่ง ใหญ่ก็ขึ้นรถแล้วทำหน้าที่เป็นคนขับโดยมีเบิร์ดและบอยสองสหาย นั่งพ่วงมาด้านหน้าด้วยทั้งสองคน รถแล่นออกจากถนนภายในตัวเมืองตัดเข้าทางเล็กๆเป็นถนนที่ไม่ค่อยจะดีนักขณะที่ใหญ่ถามเบิร์ดว่าทางไปบ้านดงเป็นทางที่เขากำลังขับแล่นผ่านไปหรือเปล่าไอ้เบิร์ดว่าใช่นายใหญ่ยิ้มแป้นอย่างพอใจ อีกนิดเดียวก็จะเข้าหมู่บ้านดงแล้วพี่ แล้วพี่ว่ามีคนสั่งน้ำแข็งอยู่แถวเนี้ยมันที่ไหนเบิร์ดถามขึ้นด้วยเสียงเรียบๆเอาเถอะพวกเองสองคนช่วยกันมองข้างทางหน่อยเผื่อจะมีคนรอดักอยู่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่นั่นไง อะไรของเองวะไอ้บอย มีคนยืนอยู่ข้างหน้า นั่นไงขับช้าๆหน่อยก็แล้วกัน ขณะที่คนทั้งสองตื่นเต้นและพยายามชะเง้อมองหาใครสักคนด้านหน้าไอ้เบิร์ดกลับมีอาการหวาดวิตกพิกล เฮ้ยไอ้เบิร์ดเป็นอะไรไปวะ เปล่าหรอก ไอ้นี่แปลก ทำหน้าอย่างกับคนเห็นผีงั้นแหละ นายใหญ่ผ่อนเครื่องยนต์ให้ต่ำลงปล่อยรถเคลื่อนตัวไปช้าๆแล้วก็เจอเข้ากับร่างของคนที่ยืนอยู่ข้างทางจริงๆเขาแตะเบรกหยุดรถพร้อมกับโผล่หน้าออกไปถาม ชายแปลกหน้าคนนั้นเอ่ยขึ้น พ่อกำนันให้ข้ามารอ เสียงเนิบหน้าแปลกๆพูดขึ้นขณะที่ใหญ่เอ่ยปากชักชวนให้คนที่ยืนรอขึ้นมานั่งบนรถแต่ก็ถูกปฏิเสธ ไม่หรอก เดี๋ยวคุณขับรถเลี้ยวตามฉันมาก็แล้วกัน เดี๋ยวก็ถึงบ้านกำนันแล้ว ไอ้เบิร์ดคุกเข่าขึ้นมากอดแน่นราวกับมันจะหนาวซะเต็มประดาไอ้บอยกระแนะกระแหนขึ้นมาโรคปอดกำเริบมึงไง ไอ้เบิร์ดบอกมันไม่ได้เป็นโรคปอดบวมปอดแห้งที่ไหนหรอกพร้อมกับพูดขึ้นว่านี่เองไม่รู้อะไร รู้ไหมป่าแถวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เบิร์ดกระซิบเบาๆพอให้บอยได้ยินแต่ฝ่ายนั้นกลับโผงผางเสียงดังขึ้น นี่ป่าแค่เนี้ยนะเองกลัวโจรมันจะปล้นหรือไง มันจะไม่ปล้นนะสิแต่มันจะ พอเถอะไอ้บอย บอยไม่สนใจเสียงเด็กหนุ่มวัยรุ่นทั้งสองของเขาจะพูดอะไรกันขับรถตามหลังของนายคนนั้นแปลกประหลาดเส้นทางที่เขาเห็นมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงเร่งเครื่อง แรงส่งของรถออกตัวไปลำบากราวกับหนทางมันติดอะไรอย่างนั้น เอา ถึงแล้ว แต่พวกคุณคงต้องลำบากแบกไปส่งหน่อยนะ ทำไมไม่ให้ไปถึงบ้านกำนันเลยล่ะจะได้ไม่ต้องลำบากใหญ่ให้เหตุผลขณะที่สายตาของเขามองไปเห็นคนกลุ่มใหญ่กำลังนั่งโต๊ะยาว เหมือนกับมีงานเลี้ยงใหญ่ของหมู่บ้าน แต่แปลกพิลึกนายใหญ่ก็ผ่านเข้าออกเส้นทางนี้บ่อยๆ แต่ไม่อยากจะรู้ว่าก่อนเข้าหมู่บ้านดงจะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งตั้งอยู่ปากทางเข้าบ้าน มันไปต่อไม่ได้หรอก ได้แค่นี้ล่ะ อ้าวทำไมเหรอครับ ก็คุณไม่เห็นหรือไง ต้นไม้ใหญ่มันขวางทางอยู่ พี่ลึกใครทำทางเข้าบ้านกำนันแต่ดันไม่ตัดไม้ใหญ่ออก กำนันแกชอบแบบนี้ ใครจะไปบ้านแก จะลำบากหน่อย โดยเฉพาะรถลาจากภายนอก เราเลยต้องแบกน้ำแข็งปุเลงปุเลงเข้าไปในงานนะ ก็ต้องอย่างนั้นล่ะ ชายคนที่มารอรับเอ่ยขึ้น ขณะที่ใหญ่แทบจะตั้งตัวไม่ทันเมื่ออยู่ๆกำนันเลื่อนก็มายืนอยู่ใกล้ๆกับนายคนนั้น ว่าไงเสิร์ช คนที่ไปติดต่อสั่งซื้อน้ำแข็งนั่นเอง อ้าวสวัสดีครับพ่อกำนัน ใหญ่ยกมือขึ้นไหว้ทำให้ชายสูงวัยที่รู้กันอยู่ในนามกำนันเลื่อนยกมือรับแต่ไม่หันหน้ามามองเขากลับยังคงสนใจถามผู้ชายคนที่ชื่อว่าเสิร์ชนั่นอยู่ อ๋อไอ้หนุ่มมันว่าลำบากในการขนส่งน้ำแข็งน่ะพ่อกำนัน เดี๋ยวข้าจะเพิ่มพิเศษให้ ขอให้จัดการนำน้ำแข็งเข้าไปเก็บไว้ในงาน แค่นี้คงไม่มีปัญหาอะไรนะ น้ำเสียงของกำนันทำให้ใหญ่เดาได้ว่าพ่อกำนันเลื่อนไม่ใช่กำนันธรรมดา เป็นนักเลงทุกกระเบียดนิ้วทีเดียว ไม่เป็นไรครับพ่อกำนันไอ้ที่ผมว่าน่ะคิดว่ามีทางนำรถเข้าไปได้ก็เลยอยากจะสะดวกหน่อยเท่านั้นล่ะครับ กำนันเลื่อนหันมายิ้มเย็นชาให้กับนายใหญ่ ลงของให้เสร็จ ไปรับค่าของและเงินพิเศษจากฉัน ที่โต๊ะนู่นนะ กำนันเลื่อนหันมาทิ้งท้ายคำพูดแล้วเดินหายไปในความมืดสลัว ใหญ่หันมาสั่งเด็กๆในรถทั้งสองคนให้เตรียมขนน้ำแข็งไปไว้ที่บ้าน เฮ้ย เอ็งเห็นพวกชาวบ้านที่นั่งอยู่ตามโต๊ะอาหารนั่นไหม เบิร์ดเอ่ยถามไอ้บอยเบาๆข้าไม่ได้ตาถั่วนี่หว่า เอ็งสังเกตไหมแต่ละคนไม่เหมือนคนเลยว่ะ ทำไมไม่เหมือนคนล่ะ เอ็งก็ดูให้ชัดสิ แต่ละคนนั่งทื่อเสียงช้อนเสียงพูดคุยก็แผ่วเบาราวกับไม่มีคนอยู่อย่างนั้นแหละ เอ้าคนที่มางานของผู้หลักผู้ใหญ่ใครจะกล้าเอะอะโวยวายล่ะ ก็ดูแต่กำนันนั่นไงแกพูดบ่อยที่ไหนนิ่งขรึมเวลาแกเดินเหินไม่ต่างอะไรกับซากผีเดินได้ สองสหายวิพากษ์วิจารณ์งานเลี้ยงประหลาดในหมู่บ้านใหม่ที่ทั้งคู่เพิ่งรู้จักทั้งที่ผ่านไปผ่านมาในย่านหมู่บ้านละแวกนี้บ่อยๆเฮ้ยไอ้บอย เบิร์ดน้ำตาตื่นผวาเมื่อเทน้ำแข็งใส่ลงในถังมีอะไรอีกอะบอยถามขึ้นถังน้ำแข็งนะสิทำไม มันเหมือนโลงผีชัดๆไอ้เบิร์ดเอ้ยมันโลงที่ไหนเล่าถังน้ำแข็งของงานพ่อกำนันมันก็สี่เหลี่ยมถังน้ำแข็งของเราก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่มันคนละแบบเว้ย นั่นมันยาวอย่างกับโลงศพเนี่ย คิดมากไปหน้าไปไปเดี๋ยวก็หมด นู่นเอ็งเห็นไหมพี่ใหญ่กำลังคุยจ้อกับเจ้าภาพได้ดื่มเหล้าชุ่มคอไปแล้วนู่น เอ็งส่งที่นี่แล้วจะไปที่ไหนต่อ ไปส่งงานวัดบ้านดงครับพ่อกำนัน ผู้เฒ่ายิ้มแสยะเหมือนถูกใจพร้อมกับเอ่ย วัดบ้านดง งั้นก็ไปส่งให้กับมัคคทายกนะสิ ใช่ครับ ไอ้เลืองลูกของข้ามันเป็นมัคคทายก กำนันเฒ่าพึมพำอย่างกับชื่นอกชื่นใจในความดีของลูกชาย แต่ใหญ่กลับขัดแย้งพ่อมัคคทายกก็อายุประมาณกำนันเนี่ยแหละแล้วทำไมกำนันถึงพูดออกมาว่ามัคคทายกวัดบ้านดงเป็นลูกชายของแกมันจะไม่โกหกมากเกินไปหน่อยเหรอหากจะอายุห่างกันก็ไม่เกิน10 ปี หรือคน10 ปีมีลูกได้ไงเนี่ย แต่ใหญ่ก็ไม่ขัดกำนันอาจจะพูดเหมือนคนแก่ชอบหยอกล้อเล่น หากเอ็งไปวัด เจอไอ้เลืองบอกมันด้วยว่าขอบใจที่ส่งของกินของใช้มาให้ประจำจนข้าไม่อดอยาก ใหญ่รับคำ พ่อกำนันเลื่อนหัวเราะ ด้วยความพอใจก่อนที่ทางบอยกับเบิร์ดจัดการลงน้ำแข็งจนครบแล้วเดินเข้ามาบอกกับใหญ่ด้วยเสียงดังๆเพื่อจะให้ผู้ที่สั่งซื้อได้รู้และจ่ายค่าสิ่งของ เออ ขอบใจว่ะเอานี่ค่าน้ำแข็งและค่าแรงส่งของ ลำบากหน่อยแต่คิดว่าคงคุ้ม กำนันเลื่อนควักเงินจากกระเป๋าส่งให้ปึกขนาดใหญ่มีแบงค์ร้อยหลายแบงค์ ใหญ่รับมาขี้ออกดูแวบหนึ่งก็ยัดใส่ในกระเป๋า อ้าว ไม่นับดูก่อนเหรอ กำนันชลาถามขึ้น ไม่หรอกครับผมเชื่อในความเป็นผู้ใหญ่ของพ่อกำนันกำนันเฒ่าปล่อยหัวเราะอย่างพึงพอใจ ก่อนที่ใหญ่จะยกมือไหว้อย่างนอบน้อมทางกำนันส่งคนที่ชื่อนายเสิร์ชออกไปส่ง แต่ใหญ่บอกว่าไม่เป็นไรเขากลับเองได้ใกล้แค่นี้แต่นายเสิร์ชก็ยังคงยืนยันที่จะทำหน้าที่ไปส่งให้ถึงปากทาง ค่อยๆถอยหลังออกไปตามทางเดิมนะไอ้หนุ่ม เป็นคำสั่งสุดท้าย และนายใหญ่ก็ยังนึกว่าคงจะต้องถอยหลังอย่างเดียวเท่านั้นเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้ทางมันแคบเหลือเกิน การถอยรถออกจากหมู่บ้านแม้ว่ามันจะไม่ใช่ระยะทางไกลแต่ก็แสนทุลักทุเลเหลือเกิน ยิ่งรอบๆมันมืดมิดก็ยิ่งเพิ่มความลำบากมากยิ่งขึ้น กว่าจะถอยท้ายรถออกมาถึงทางใหญ่ก็เล่นเอาใหญ่เหนื่อยไปไม่น้อย พอรถแล่นออกสู่ถนนใหญ่นายใหญ่ก็ตะบึงรถอย่างไม่สนใจเพราะเวลามันเลย 2 ทุ่มอยู่ลมมาล่อแล้ว เราต้องใช้เวลาแค่ส่งของบ้านกำนันนานเป็นชั่วโมงเลยเหรอ มันก็แปลกนะพี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวทางวัดจะรอ ไม่เป็นไรหรอกงานนั้นมันงานศรัทธาไม่ใช่งานรายได้ ใหญ่พูดเสียดสีว่าเป็นงานช่วย ยังไงก็ได้แต่ที่เขารีบเร่งเหยียบเต็มที่จะได้ถึงเร็วๆก็เพราะอยากจะใช้เงินในกระเป๋าเนื่องจากรู้สึกเปรี้ยวปากเหลือกำลังนั่นเอง ไม่นานก็ถึงวัดเสียงชาวบ้านพูดด้วยเสียงอันดังราวกับว่าการรอคอยของพวกเขาเนิ่นนานเหลือเกิน ไอ้จุก ไปบอกหลวงพ่อกับมัคคทายกเลืองหน่อยว่ารถน้ำแข็งมาถึงแล้วเด็กตัวเปียกวิ่งขึ้นบันไดศาลาทันทีไม่นานก็มีพระภิกษุกับผู้ชายสูงอายุเดินลงมาเมื่อทั้งสามเจอหน้ามัคคทายกเลืองแล้วก็แทบจะฉงนใจเพราะหน้าของมัคคทายกเลืองมันช่างเหมือนพ่อกำนันที่เขาเพิ่งส่งน้ำแข็งให้เมื่อสักครู่ โดยตอนนี้กำลังจัดงานอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านดงนัก ที่น่าทึ่งก็คือมัคคทายกเลืองช่างเป็นคนเอาใจใส่งานวัดงานวาแม้แต่พ่อของแกจัดงานในวันเดียวกันก็ยังไม่ไปร่วมงานแต่กลับมารับงานด้านบุญกุศลของวัดแทน เอาขอบใจมากนายใหญ่ มกทายกเลืองจำชื่อของเขาได้แม่นยำพร้อมกับเดินมาใกล้แล้วยื่นเงินจำนวนหนึ่งใส่มือ อุ้ยเกรงใจจริงๆครับลุงมกทายก เอาหน้าหวังว่าหากขาดเหลือทางคุณวิชิตคงจะช่วยทางวัดเหมือนทุกปีนะว่าแต่ว่าปีนี้ ทำไมมาช้านักล่ะ ใหญ่นิ่งอึ้งไปนิดนึงตอนแรกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องของงานเลี้ยงกำนันเลื่อนเพราะยังไงยังไง มกทายกเลืองก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็เพิ่งไปส่งน้ำแข็งให้พ่อกำนันมานะสิ อ๋อ นี่พี่ลุงเขาจัดงานเหมือนกันเหรอ มกทายกเลืองทำหน้ายิ้มยิ้ม เมื่อพูดถึงกำนัน ลุงมกทายกว่าอะไรนะ กำนันลุงพี่ชายของฉันเองบ้านแกอยู่หมู่บ้านดอนนู่นน่ะไปได้พี่สะใภ้อยู่นู่น เปล่าหรอกใหญ่ปฏิเสธเล่นเอามกทายกผู้เฒ่างงงันหันกลับมาถาม ตำบลนี้ไม่มีกำนันอื่นอีกแล้วนี่นอกจากกำนันลุงซึ่งเป็นพี่ชายของลุงเนี่ยแหละ มีสิลุงแต่ไม่ใช่จัดงานอยู่บ้านดอน แต่กำนันที่ผมไปส่งน้ำแข็งแกจัดงานอยู่หมู่บ้านปากทางเข้านี่เอง มกทายกยิ่งทำหน้าย่นใช้ความคิดมากขึ้นพร้อมกับพึมพำ ว่าที่ไหนอีกถูกคนโกหกมาหรือพวกแอบอ้างหรือเปล่า กำนันอะไรล่ะ มกทายกเลืองถามขึ้น แกชื่อพ่อกำนันเลื่อน ฮะอะไรนะ นี่นายใหญ่อย่าล้อเล่นกับฉันนะ ไม่ได้ล้อเล่นหรอกลุงมกทายก ผมเพิ่งไปส่งน้ำแข็งที่บ้านกำนันเลื่อน หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านเมื่อกี้นี้เอง แกยังบอกว่าขอบใจลุงมกทายกว่าอุตส่าห์ส่งข้าวของไปให้เป็นประจำมกทายกเลืองเลิกคิ้วย่นเข้าหากันจ้องหน้านายใหญ่เขม็งเหมือนกับกำลังค้นหาความจริง ใหญ่ รู้ไหม ว่ากำลังพูดถึงใครอยู่มกทายกถามสั้นๆและจริงจัง พูดถึงพ่อกำนันเลื่อนซึ่งแกบอกพวกเราว่าเป็นพ่อของลุงมกทายกนั่นแหละ เอา ลองพูดลักษณะของคนที่เธอเห็นให้ฟังหน่อยสิ ใหญ่สาธยายลักษณะกำนันเฒ่าใจดีคนนั้น มกทายกยืนฟังอย่างงุนงง ดวงตาที่เบิกกว้างค่อยๆหลีลงเรื่อยๆก่อนที่ใหญ่จะสำทับ ผมเองไม่ได้มาที่นี่บ่อยนักหรอกแต่ลุงพอจะรู้จักคนที่ชื่อเสิร์ชไหม ไอ้เสิร์ชเหรอ นี่ใหญ่เจอไอ้เสิร์ชอยู่กับพ่อฉันในงานเลี้ยงด้วยเหรอ ครับก็นายเสิร์ชเนี่ยแหละเป็นคนที่พ่อกำนันสั่งให้มารอรับพวกเราเข้าไปส่งน้ำแข็งในงานเลี้ยง คุณรู้ไหมใหญ่ มกทายกเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้ มีอะไรล่ะลุงมกทายก คนที่นายใหญ่อ้างมาน่ะคือคนที่ตายไปแล้ว นายใหญ่สะดุ้งเฮือกพอๆกับเด็กติดท้ายรถสองคนหน้าซีดเหมือนหัวใจจะวายช็อกลงกับที่ ไม่ล้อเล่นนะลุงมกทายก ฉันจะล้อเล่นกับใหญ่ได้ยังไง คนที่ใหญ่พูดถึงน่ะ เป็นพ่อของฉันแท้ๆ และท่านเสียไปเมื่อ20 ปีก่อนนู้น ก่อนที่เมื่อไม่นานมานี้ พี่ชายของฉันสมัครกำนัน ก็เพราะบารมีเก่าของพ่อนี่แหละ ทำให้พี่ชายของฉันได้เป็นกำนันคนต่อมา ส่วนไอ้เสิร์ชเพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองเขาตายกันทั้งหมดแล้ว ลุงมกทายกพูดตลกหยอกเล่นก็เป็นแฮะ ใหญ่สีหน้าจืดๆพร้อมกับล้วงมือลงในกระเป๋า ทำไมจะเป็นผีไปได้ล่ะลุงนี่ไงเงินที่พ่อกำนันเลื่อนจ่ายค่าน้ำแข็งมาให้ผม เขาหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากกระเป๋าแล้วใหญ่กับบอยและเบิร์ดก็ตกตะลึงแทบจะแหกปากร้องลั่นวัดเฮ้ยนี่มันกระดาษติดฝาโลง เสียงของคนทั้งสามดังพอที่หลวงพ่อจะได้ยิน เดินตรงมาที่คนทั้งสาม ใหญ่มือสั่นจนกระดาษสีทองนั้นหล่นออกจากมือเพราะเขาตกใจสลัดมันทิ้ง มกทายกแทบปล่อยโฮออกมายื่นมือลงไปเก็บกระดาษสีทองพร้อมกับพึมพำใช่แล้วฉันจำได้แม้เวลาจะผ่านมา20 กว่าปีแล้ว กระดาษนี้มันเป็นฝีมือของฉันเองที่บรรจงตัดอย่างสุดฝีมือเพื่อติดลงศพของพ่อ ทั้งที่มีช่างฝีมือเก่งๆแต่ฉันเองก็ไม่ยอมจ้าง ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพ่อ มกทายกเสนอเงินค่าจ้างจริงๆให้กับคณะของใหญ่เพื่อไม่ให้เขาโทษวิญญาณของพ่อตนเอง แต่ใหญ่และลูกน้องสองคนปฏิเสธและคืนเงินส่วนที่มกทายกเลืองมอบให้ ฉันอยากจะไปที่งานเลี้ยงของพ่อมกทายกเอ่ยขึ้น นายใหญ่ไอ้บอยและไอ้เบิร์ตส่ายหน้าปฏิเสธเหมือนกับผวากับเหตุการณ์ยังไม่หายแต่สุดท้าย ไปเถอะโยม หลวงพ่อก็อยากรู้เหมือนกัน เมื่อหลวงพ่อเจ้าอาวาสของวัดดงต้องการ ทั้งสี่คนบวกกับพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปจึงต้องกลับไปยังสถานที่ที่นั่นอีกครั้ง เสียงคำแผ่เมตตาและบทสวดมนต์ดังแผ่วๆขณะที่รถแล่นผ่านมาถึงปากทางก่อนเข้าหมู่บ้านเสียงนกป่ายามค่ำคืน และค้างคาว2-3 ตัวบินโฉบผ่านหน้ารถไป รถเราเข้าไปส่งน้ำแข็งตรงนี้แหละครับหลวงพ่อ ใหญ่เสียงผ้าสั่นชี้ไปที่ทางเลี้ยวเข้าไปในป่าละเมาะแล้วก็หยุดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น หลวงพ่อเดินลงจากรถ นำหน้าตามร่องรอยล้อรถที่ย่ำเข้าไปในป่า แล้วมาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่มหึมาต้นนั้น นั่นไงหลวงพ่อน้ำแข็งที่พวกเราลงไว้บริเวณนี้เมื่อสักครู่มีโต๊ะคนนั่งเต็มพืชไปหมด หลวงพ่อหลับตาภาวนาอยู่ชั่วครู่สายลมกระพือพัดมาแรงๆหลายครั้งหลายหนแล้วก็สงบลง โยมพ่อเลื่อนตามที่พระน้องบอกไว้นั้น ทำไม ไม่ทำตามสัญญา บ่วงทุกบ่วง ต้องตัดให้ขาด จะได้เป็นกุศล อย่ามายึดติดกับมันต่อไปเลย มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ทำไม ยังต้องข้องเวียนอยู่กับมัน ทำไมต้องยินดีกับมันด้วย ขาดคำของหลวงพ่อสายลมขนาดพายุพัดกระพือจนต้นไม้ในบริเวณนั้นไหวโอนเอ็น ชายจีวรของหลวงพ่อปลิวไสว แต่หลวงพ่อหลับตาสงบนิ่ง ทั้งมัคทายกเลืองใหญ่เจ้าบอยเจ้าเบิร์ดหลบหมอบอยู่ด้านหลังของพระภิกษุวัยชรา พันเงาล่างของคนกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นลางๆ แต่มันไม่ใช่งานเลี้ยงแต่มันเป็นของกลุ่มคนที่กำลังนั่งหมอบราบกับพื้นก่อนภาพนั้นจะเลือนหายมีเสียงแว่วผ่านโสตประสาทของคนทั้งสี่เป็นเสียงของกำนันเลื่อนนั่นเอง ขอบพระคุณเจ้าพระคุณ ที่เตือนสติผู้หลงผิด ต่อไป พวกผมจะไม่คะนองอีกแล้ว จบแล้วนะครับลุงหนุ่ม story ใน EP ที่ 29 ลุงหนุ่มฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ